ว้าว สุดยอดนะครับ ดูอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นบรรยากาศเขาค้อนะครับ ตรงนู้นนะครับ น่าจะเป็นเขาค้อนะครับ สุดยอดนะครับ บรรยากาศ ทางนี้ก็จะมีแต่รีสอร์ทนะครับ นู่น รีสอร์ทเยอะมากๆ นะครับ นี่ครับ ที่รีสอร์ทสกายวิวนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ นี่ก็ผมมาอยู่ที่รีสอร์ทสกายวิวนะครับ แล้วก็จะมีบัวหิมะนะครับ เป็นไร่บัวหิมะ ก็ประมาณหลายไร่อยู่นะครับ ไม่ต่ำกว่า 3 ไร่นะครับ นะครับ วิวก็สวยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นรีสอร์ททั้งนั้นนะครับ อยู่รอบๆ ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ครับ เดินลงไปดูข้างล่างนะครับ ไม่รู้เขาจะว่า <laughs> หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่า สิริวัลวิว ดูตรงนี้นะครับ วิวบรรยากาศนะครับ รีสอร์ทเยอะนะครับ ที่นี่ แล้วก็เป็นรีสอร์ทหมดเลยนะครับ สมัยผมขึ้นมาตั้งแต่ <coughs> เมื่อประมาณเกือบ 20 ปีนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีรีสอร์ทเลยนะครับ ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ตอนนั้นผมไม่ได้เก็บภาพไว้นะครับ แต่มาตอนนี้ผมได้เก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็บันทึกความทรงจำไว้ในช่อง YouTube แล้วก็ช่องเพจนะครับ นะครับ ว้าว นะครับ รีสอร์ทนะครับ แล้วก็ดูวิวทางนี้นะครับ เป็นวิวตลาดวิวตามหมู่บ้านนะครับ เป็นบ้านคนนะครับ นะครับ ก็จะมีหลายรีสอร์ทนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ มีชื่อหลายชื่อนะครับ เป็นหลายเจ้าของนะครับ แต่ว่าเข้ามาทางเดียวกันนะครับ วิวสวยมากนะครับ ดูนะครับ ยอดนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยว ออกจากหมู่บ้านภูทับเบิกไปแล้วนะครับ ผมก็จะไปที่ภูหินร่องกล้านะครับ นะครับ นี่เป็นสวนบัวหิมะนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ อีกสักประมาณอาจจะไม่ถึงเดือนนะครับ เขาอาจจะกลับเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ นี่ครับ ทุกคนหลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักนะครับ บัวหิมะ นะครับ เป็นวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ไปทางโน้นน่าจะไปได้อีกนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปนะครับ ผมจะขึ้นภูหินร่องกล้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปกันดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมภาพบรรยากาศนะครับ ที่ภูทับเบิกนะครับ แดงนะครับนี่ ดูครับ อยู่บนนี้ไม่มีแดดนะครับ แต่ว่าก็มีแสงหน่อยๆ นะครับ นี่นะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ภูทับเบิกนะครับ นี่ก็จะเป็นสกายวิวนะครับ เป็นรีสอร์ทนะครับ โอเค ไปกันต่อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมภาพบรรยากาศนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ชื่อไร่อะไร ไร่อะไรสักอย่างนะครับ ไร่ทะ ใช่ปะ อยู่ไกลนะครับ มองไม่เห็น เป็นรีสอร์ททางนั้นนะครับ ทางนู้นนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นภาพวิวบรรยากาศนะครับ ที่ภูทับเบิกนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทหมดเลยนะครับ ภาพวิวบรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ ที่มุมนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะกางเต็นท์ได้นะครับ ตรงนี้กางเต็นท์ได้ เห็นไปหมดเลยนะครับ ทางนี้ นี่น่าจะเป็นหล่มเก่าหรือหล่มสักหรืออะไรไปสักอย่างนะครับ นู่น เป็นหมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เก็บภาพวิวบรรยากาศนะครับ หรือว่าตามรีสอร์ทนะครับ เก็บไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็จะเอามาตัดต่อลงเพจหรือว่าลง YouTube นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ก็จะ เดี๋ยวให้ดูอีกทางด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ นี่ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ทางโน้นก็จะเป็นไร่กะหล่ำปีนะครับ แล้วก็จะเป็นบัวหิมะนะครับ ตรงนี้นะครับ บัวหิมะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ ทางนั้นจะเป็นบัวหิมะหมดเลยนะครับ ก็นี่นะครับ มานี่ ตรงนั้นก็จะเป็นกะหล่ำนะครับ ไร่กะหล่ำ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ ลงไปนั่นก็จะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ยอดนะครับ ความสวยงามนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ตามทิวเขา หรือว่าตามแนวเขานะครับ ไร่กะหล่ำปี ไร่บัวหิมะนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ ชื่อวิวม่านหมอกนะครับ ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ สุดยอดนะครับวิว ชื่อรีสอร์ทตรงนี้นะครับ จะเป็นชื่อวิวม่านหมอกนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวที่หลักล้านเลยครับ เดี๋ยวช่วงตอนที่มีทะเลหมอกก็น่าจะสวยงามมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อครับ นี่ครับ ก็เป็นวิวบรรยากาศนะครับ ตรงนั้นผมไปดูมาแล้วนะครับ ก็เป็นรีสอร์ทที่เยี่ยมมากๆนะครับ จุดชมวิวที่เยี่ยมมากๆ ก็วิวหลักล้านนะครับ ทะเลหมอกนะครับ นี่เขาไม่อนุญาตให้ขึ้นนะครับ ลอยๆ ขึ้นมานะครับ นี่ครับ เป็นวิวบรรยากาศนะครับ แล้วก็เป็นรีสอร์ทวิวบ้านหมอกนะครับ วิวม่านหมอกนะครับ นี่ก็กำลังปลูกกะหล่ำกันมั้งครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ โอเคครับ ก็ดูวิวบรรยากาศทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้มุมนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นไร่แสงสุริยานะครับ จะมีแต่รีสอร์ทเลยครับแถวๆ นี้ โอเคครับ ผมจะพาเพื่อนๆ นะครับ ไปดูหลายๆ มุมนะครับ ที่อยู่ภูทับเบิกนะครับ ต่อครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่อยู่บนภูทับเบิกนะครับ นี่ก็เป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ท มีประมาณสามสี่หลังนะครับ ก็ชื่อรีสอร์ทภูเขาวิวนะครับ หนูมาจากไหนเนี่ยหนู พิษณุโลกเหรอ ที่ไหน พิษณุโลก ขึ้นมาทางไหนอะ ฮะ บ้านใหม่ อยู่พิษณุโลกใช่ป่ะ อยู่พิษณุโลกใช่ไหม อ๋อ แล้วมาทางไหนเนี่ย ทางภูหินร่องกล้าป่ะ ใช่ไหม อ๋อ ไกลไหม ไปที่บ้านอะ ไกลเลยเหรอ อ๋อ ผ่านภูหินร่องกล้าไปเนาะ ผ่านไหม อยู่ภูหินร่องกล้าเลย เออ <laughs> โอเค ว่าจะไปภูหินร่องกล้าเหมือนกันเลย ไม่ไกลใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเจอกัน <laughs>